ก๋วยจั๊บ
อันนี้นะคะ ก๋วยจั๊บ ก๋วยจั๊บตั๊กหมอที่หลวงพ่อโสธรนะคะ มากินกับแฟนนะคะ ฉะเชิงเทราวาสา <laughs> ฉะเชิงเทรา มีชื่อเสียงโด่งดังมาก ใครผ่านมาแถวหลวงพ่อโสธรแวะมากินนะคะ ว่าท่านได้เว้าลาวดอกเว้าตัวไทยคนหลายหลาย สวัสดีจ้า มาไกลมื้อนี้มาไกล มาหลวงพ่อโสธร มาไหว้หลวงพ่อโสธรมาไกลมากินก๋วยจั๊บ เม้ามอยกับป้ารองเด้อจ้า มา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  อร่อยด้วยกันนะจ้า ก๋วยจั๊บตั๊กหมอ <laughs> เอิ้นบ่เป็นก๋วยจั๊บตั๊กหมอ บ่ปรุงก็ได้กินได้เลย มีชื่อเสียงมานาน ใครมาก็ต้องมากินเนี่ยแต่ว่าแฟนหนูบอกว่าให้ใส่น้ำส้มจักหน่อยเพิ่นว่าเอา เนี่ย เต็มเลย หนูก็มักปรุงนะ แค่นี้บ่ต้องกินรสจัดหลายเพราะว่าอากาศมันร้อนเดี๋ยวสิร้อน กินเลยเนี่ย หมูสามชั้นหมูกรอบหมูกรอบ นี่ เลือดหมู นี่ไข่ นี่สุอย่างเลย กินให้เบิ่งเลยเด้อ ก๋วยจั๊บ เส้น เฮ้ย กินนี่อย่างก่อนล่ะกินเส้นก่อนดิเอา นี่เส้น อืม โอ้ โหอร่อย น้ำซุปเขาอร่อยมากเลยนะ ไข่เด้อ <laughs> เอาเขามาเอาแบบ ทั้งคำไม่ได้มันใหญ่ เอาอีกทีนึง อืม อืม หมูกรอบนะจ๊ะ อืม มีแม้กระทั่งหมูแดง <laughs> อืม หมูกรอบเป็นยำกับกับกับเลย อร่อย แซ่บจ้ะ อืม สุดยอด เลือดหมู นุ่มๆ นี่อะไรไส้มันเหรอ นี่มันเป็นไส้ใช่ไหม เนี่ยไส้มัน มีหลายอย่างอ่ะ เรียกไม่เป็น
เครื่องในครบ
เครื่องในครบเลย
ปอดม้ามมีหมด
ปอดม้ามมีครบทุกอย่างเลย ทานมากกับมากินด้วยจ้ะ เมื่อนี้ก็ มาไหว้พระมาไหว้หลวงพ่อโสธรก็เลยได้แวะกินนะ อร่อย สุดยอด เออ แค่นี้เนาะเดี๋ยวหนูสิลุยล่ะ <laughs> โอเคบ๊ายบาย